สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพบกับผมที่ปอทั้งสองน้องใจแล้วครับวันนี้พาพี่พาน้องมาต้มกบครับต้มส้มกบ ใส่ใบกระแยง ใส่บักใบบักขามอ่อนใส่ทั้งบักขามเปียกน้ำหอมเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกยังบ่ใส่ดอกเสียวมาต้มแบบเราเอามาจิ้มแจ่วเอา เอามา อันนี้ตะไคร้กันเนาะหั่นตะไคร้ก่อน หั่นตะไคร้ใส่ บุน้อยๆดีกว่าบุให้แตก บุให้แตกแล้วก็หั่น หั่นยาวเติบเลย บุหั่นสั้นก็หั่นยาวเลย นี่แหละ
ชาวบ้านเขาเอิ้นต้มส้มกบเด้อจ้ะ
โอเค ต้มส้ม
ต้มส้มแล้วก็ค่อยไปเฮ็ดแจ่วเนาะ แจ่วพริกป่นป่นแซ่บๆจิ้มนะจ้ะ
ได้กบ
ต้มส้มใส่น้ำปลาร้านี่แหละ
กบมาจากปลาจีนกบเลี้ยงนั่นแหละ
เพิ่นอาจจะถามว่าแม่นกบในคลิปอยู่บ่แม่นจ้ะแม่นนั่นแหละ ที่ไปถ่ายมาให้เบิ่งนั่นน่ะจ้ะเพราะเนาะ ญาติพี่น้องกันนั่นน่ะจ้ะเพิ่นเลี้ยงขายก็เลยซอยเพิ่นมาจ้ะสองโล
เสียวมาหลายๆรถเอามาบ่อย มีหลายอย่างมีของหลายอย่างก็เลย
เอามาหลายบ่ได้บ่มีแนวแช่มา <laughs> บ่ได้เตรียมของไปแช่
อืม บ่มีแนวแซ่
เพราะว่ามันต้องมีกล่องโฟมใส่เนาะก็บ่ได้ไปตลาดฟ้าวกลับย้านฝนตกเนาะมื้อกลับนะ
เพิ่นสิให้มากินซื่อๆล่ะเกรงใจเพิ่น ข้าก็ ปลูกไว้เต็มเลยมันอยู่บ้านบ่ค่อยงาม
ดินต่างจังหวัดเขางามเนาะบักกูดว่าซั่นโอ้ยงามคักดินเขาเจ้ามันงามเนาะ แต่ของน้องก็งามคือกันผักกะแยงงามคักเดะ ใบบักขามเพิ่นไปหาเก็บตามพุ่นน่ะเส้นทางพุ่นทางเข้าหม้องเฮ็ดงาน นี่จ้ะก็หั่นเตรียมพร้อมแล้วจ้ะเนาะนี่ ถ้ามันแก่แหน่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราต้ม
เออต้ม ให้มีเชื้อซื่อๆบ่ได้ เอากินมัน
ว่างั้นกบเพิ่นก็ล้างหลายเกลือแล้วเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ล้างให้เบิ่งเสียงฝนมันดังจ้ะฝนตกมันสังกะสีมันดัง
<laughs> อันไหน ล่างแบบไหลน้ำนั่นแหละ
ล้างเกลือล้าง
เอาเกลือล้างเกลือ
หลายน้ำแล้วจ้ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ
เอาใบมะกรูดเนี่ยก็เด็ดแบบนี้เลยเนาะ
จ้ะดูดจั่งซั้นล่ะมันจั่งหอมจ้ะนั่นน่ะ
อ่าเออนั่นแห บ้านบ้าน
ก้านมันบ่ต้องทิ่มบ่ก้านมันก็หอมทั้งนั้นเนี่ย
บ้าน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  บ้านบ้าน
จ้าพี่นิกรเพิ่นก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้าเนาะนี่มีนี่ละจ้า ผักกะแยงใบบักขามอ่อน กบนี่ก็ล้างเรียบร้อยจ้านี่ก็ มันสิเพิ่มบักขามเปียกไปนำบักบางเทื่อใบบักขามมันก็บ่ค่อยส้มนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะแล้วก็มีน้ำขาดบ่ได้น้ำปลาร้านัวนะจ๊ะเนาะเฮาสิต้มกบใส่ต้มส้มน้ำปลาร้านี่แหละจ้ะ นี่ก็เกลือเด้อจ้ะนี่เกลือสินเธาว์อาจจะบ่ขาวแล้วก็ชูรสรสดีจ้ะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันนะจ๊ะเนาะ จ้ะเดี๋ยวมาใส่เครื่องกันนะจ๊ะเนาะเอาลงเลยจ้ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกลงไปเลยให้มีรสส้มก่อนเลย
เอารสดีมาจ้ะ
เอาลงไปเลยเครื่องลงไปเลยครับ
น้ำปลาร้าลงเลยจ้ะเดี๋ยวเดือดสักพักค่อยเอากบลงจ้ะ
ทีนี้
เทจ้ะเท
สูตร บ้านๆนะครับเด้อสูตรเฮ็ดเอง
อันนี้ต้มส้มกบสูตรบ้านๆเด้อจ้ะเด้อบ่มีพริกอันนี้
เฮ็ดกินเอง
เฮา จ้ะ สิบ่ใส่พริกหยังเด้อจ้ะเพราะว่าเราเดี๋ยวไปเฮ็ดพริกป่นข้าวคั่วบีบบักนาวเนาะแซ่บน้ำปลาจ้ะ เดี๋ยวเอาน้ำต้มกบส้มๆใส่คนแจ่วจักหน่อยแซ่บๆจ้ะ
ฮ้อน
เอาหม้อเดือดแห้งแล้วพี่เอามาลงมา เอาใบบักขามลงก่อนดีบ่พี่
เอาใบมะขามลง
ผักกะแยงอย่าฟ้าวลงเด้อ
ใบมะขามลงให้ส้มก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอากบลงเอาลงเลยจ้ะ สักพักค่อยเอากบลงจ้ะ
ให้มันออกรสส้มหน่อย
ให้มันออกส้มก็จักหน่อยนึง สูตรไผสูตรมันเด้อจ้าเด้อ บ้านน้องก็จั่งซี้ล่ะจ้ะเฮ็ดกินหยังก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเดือดแล้วจ้ะเดี๋ยวเอากบใส่เนาะจ้ะเนาะ
ขออนุญาตใช้มือนะครับเด้อ เดี๋ยวมันสิกระเด็น
อันนี้เขาเอิ้นต้มส้มหมดโตเนาะจ้ะเนาะ มากินกันนี่ก่อนเด้อจ้ะ
เก้าตัว
สามบาท <laughs> จ้ะเดี๋ยวมันเดือดก่อนเข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
แม่ อ้าวเดี๋ยวสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มไว้ด้วยนะครับเด้อน้ำจิ้มส้มๆพริกป่น บักนาวบีบข้าวคั่วนี่แหละเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบน้ำจิ้มไอ้จิ้มเนื้อขมๆนี่แหละแต่บ่ขมอันนี้บ่ขมอันนี้ส้มนะครับเด้อใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่น
กินกันจ้ะ
เอา
มะนาวน้ำหลายจ้ะเดี๋ยวกัน
ใส่
พริกป่นจ้ะ
พริกป่นก่อน
เพื่อเพื่อ
สามช้อน เพื่อรอบๆบ้านนำ บ่ต้องให้เขาเฮ็ด เฮ็ดให้เขาเลย
เอาข้าวคั่วใส่จ้า
เฮ็ดเพื่อเขาพร้อมเลย
ข้าวคั่วช้อนเดียวก็พอจ้ะพอแล้ว
เอาหน้าบีบเลย
คน จ้ะ
คือสีล่อไอ้นั่นก่อนน้ำ
พอแล้วเลยจ้ะเอาใส่ไปโลดจ้ะจ้ะ
ใส่ไปเลยเนาะ นี่แหละ สูตรไผสูตรมัน สูตรของผมก็เฮ็ดแบบนี้เด้อครับเด้อเอาใส่น้ำปลาไป
ถ้าเอาน้ำซุปนั่นใส่อีกมันก็สิส้มจ้ะน้ำน้ำซุปต้มส้มกบใส่ป่นน้ำจ้ะ
ใส่น้ำปลาไป
พอแล้วจ้ะคน คนอัน
คนเดี๋ยวก็เสียน้ำซุปมันเดือดก่อนมาใส่
น้ำปลาใส่อีกหน่อยนึงจ้ะพ่อ
คนโพดบ่
ใส่ข้าวคั่วไว้จ้ะ สูตรไผสูตรมันนะจ๊ะเนาะอ่ะ
เฮ็ดแบบต้มส้มจิ้มแจ่วน้ำหอม
นี่แหละต้มส้มมะนาว เดี๋ยวค่อยเอาน้ำซุปใส่อีก จักหน่อยสมไปด้วยจ้ะ หั่นต้นหอมผักชีไว้จ้ะ เข้ม
เอา
ใส่น้ำซุปจักหน่อยเนาะจ้ะนะ
ใส่น้ำซุป ใส่น้ำซุปใส่
คนแจวจ้ะเขาเรียกคนแจว
คนแจ่ว
ใส่อีกจ้ะหน่อยนึง
เอา
น้ำมะขามนี่แหละจ้ะ
ใส่สักหน่อยเนาะอ่ะ เออ
นี่จ้ะคนแจวแล้วก็เอาผักใส่ด้วยจ้ะเด้อ ก็มีพริกป่นนี่แหละจ้ะพริกป่นอ่าข้าวคั่วเนาะน้ำปลา ชูรสนี่แหละบักนาวแล้วก็เอาน้ำต้มส้มกบใส่กันนี่ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะแจ่วเฮานี่ ถ้ากบสุกเนาะจ้ะโอ้เต็มหม้อเลยจ้ะมาเด้อต้มส้มกบจ้ะกินกับแจ่วเนาะ กินกับแจ่วพริกป่นแซ่บๆจ้ะซดน้ำสมๆรวยๆจะมากินนำกันเด้อกับบ้านน้องนะจ้าเด้อจ้าเด้อ บ้านน้องก็เฮ็ดง่ายๆจังซี่แหละจ้ะ นี่มีแต่โตใหญ่ๆจ้ะ ต้มหมดโตเนาะ จ้ะกระสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่นะต้มส้มกบมากินกับบ้านน้องนะจ้ากับปีนี้ก่อนเด้อจ้ะเพราะสั้นคลิปนี้น้องก็จบด้วยต้มส้มกบหม้อนี่เนาะจ้ะเนาะ อ่าหันเพื่อเบิ่งแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ